นี่เจ้าหนูทำอะไรอยู่อะ
เรียนอยู่
เรียนอะไรไม่เห็นมีคนสอนเลย
จะเรียนกับเจ้านี่ไง
แล้วเรียนวิชาอะไรบ้างล่ะ
บวกเลขเรียนภาษาไทยการ์ตูนก็มีนะบ๊ายบาย
คงจะดีไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ หากเราสามารถนำไฟฟ้าเข้าไปถึงทุกพื้นที่ในถิ่นทุรกันดารเพื่อสนับสนุนการศึกษาของเด็กและเยาวชนชาวไทยภูเขา ภารกิจแบบนี้ต้องนี่เลยครับ สถาบันพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์ หรือ solartec ภายใต้ สวทช.ดำเนินงานโครงการนำร่องการบริหารระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ติดตั้งในสถานศึกษาและศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขา ในพื้นที่โครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีครับ
solartec นะครับเรากำลังวิจัยและพัฒนาเซลล์แสงอาทิตย์ แบบฟิล์มบางซิลิคอนนะครับซึ่งเป็นโซลาร์เซลล์ที่เหมาะกับประเทศในเขตร้อนนะครับโซลาร์เซลล์ที่ผลิตจากสวทชนะครับจะเป็นโซลาร์เซลล์ที่มีราคาถูกกว่าท้องตลาดเพราะว่าเรามีเทคโนโลยีในการผลิตที่ใช้เครื่องจักรชนิดที่สามารถผลิตได้ทีละหลายๆแผ่นในครั้งเดียวกันแล้วก็จะใช้วัสดุน้อยมากนะครับทำให้ราคาถูกกว่าท้องตลาด
solartec ได้พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตโซลาร์เซลล์ชนิดฟิล์มบางอะมอร์ฟัสซิลิคอนแบบเซลล์ซ้อน โดยใช้วิธี Large Batch and Single Chamber ในการเคลือบฟิล์มบางซิลิคอนบนแผ่นกระจก ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะครับ นอกจากจะสามารถผลิตโซลาร์เซลล์ที่มีประสิทธิภาพสูงแล้ว ยังมีจุดเด่นที่สามารถหาวัตถุดิบได้ง่าย มีต้นทุนการผลิตต่ำ และสามารถผลิตได้เองในประเทศไทยอีกด้วยนะครับ
การที่สวทชและหน่วยงานความร่วมมืออีก7หน่วยงานนะครับในการทำโครงการติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้กับศูนย์การเรียนชุมชนไทยภูเขานะครับเป็นการนำเอาเทคโนโลยีของคนไทยนะครับที่ผลิตโดยสวทชไปติดตั้งใช้งานจริงเพื่อให้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับมีความยั่งยืนนะครับใช้งานได้อย่างคุ้มค่าซึ่งเป็นการแก้ปัญหาการติดตั้งในอดีตนะครับได้อย่างถูกต้องครับ
เห็นไหมล่ะครับ ในพื้นที่ห่างไกลที่สายส่งไฟฟ้าเข้าไม่ถึง ระบบโซลาร์เซลล์ก็ยังสามารถผลิตไฟฟ้าให้กับศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาได้ ซึ่งคิดเป็นการประหยัดพลังงานเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าโดยเครื่องปั่นไฟได้ถึง 17,280 วัตต์เลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้แล้วระบบโซลาร์เซลล์ยังเป็นสื่อการเรียนการสอนเชิงวิทยาศาสตร์ให้กับศูนย์การเรียนได้อีกด้วย น่าดีใจกับพี่น้องชาวไทยภูเขาจริงๆเลยนะครับ สวทช.กระทรวงวิทย์ คิดค้นเพื่อคนไทย